น้องจำนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยกรณีค่ะพี่จะแยกให้ดูค่ะเช่นพี่บอกว่าต้องการดื่มน้ำค่ะน้องจะไม่พูดว่า want drink น้องจะพูดว่า want to drink น้องเห็นไหม เห็นไหมคะ I want to drink อ่ะสมมติพี่เขียน want to drink อะไร water เนี่ย มันคือประโยคฉะนั้นเนี่ยนะคะพอเวลาประโยคปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่ามันมี verb 2ตัวถูกปะในภาษาอังกฤษค่ะ1ประโยคนะคะจะมี verb หลัก verb แท้เหมือนรักแท้มีได้แค่ครั้งเดียว หลายๆคนอาจจะเถียงแต่ว่าในภาษาอังกฤษเป็นอย่างนั้นนะคะ verb แท้เนี่ยมีได้แค่ ตัวเดียวค่ะถ้าน้องๆไม่มีคำเชื่อมเห็นปะตรงนี้พี่ไม่มีคำเชื่อมถูกปะ I want to drink water นะคะ verb แท้มันก็จะมีได้แค่ตัวเดียวซึ่งคือคำว่า want ไอ้เจ้า agreement tense voice เนี่ยมันจะดูกับ verb แท้นะคะนี่คือสิ่งที่ โรงเรียนไม่ได้สอนค่ะ นะคะแต่ว่าพี่คิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสุดๆอะสุดๆน้องต้องเอาไปตรงนี้จำเป็นมากนะคะก็ want นะคะเป็น verb แท้พอเป็น verb แท้ปุ๊บ agreement tense voice ค่ะทีนี้ไอ้เจ้าสิ่งนี้คืออะไรคะ สิ่งนี้คืออะไรคะมันเป็นแค่ส่วนค่ะ มันไม่ใช่หลักอะสรุปว่ามันเป็น verb รองอะมันเป็นขยายมันไม่ใช่หลักประมาณนี้นะคะเราก็ จำนะคะว่า verb รองเนี่ยนะคะสมมุติว่าเนี่ยตัวนี้เป็นหลักใช่ป่ะแล้วตัวนี้มันเป็นรองใช่ป่ะเป็นรองเนี่ย 90% นะคะตัวนี้พี่จะเรียกมันว่า verb รอง ก็คือตัวที่ไม่ใช่หลัก verb รองเนี่ยมันก็จะมีกฎของมันนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่ค่ะจำไว้เลยว่าตัวที่เป็นรองอะค่ะมันจะเป็น to บวกด้วย verb ช่อง1นะคะมันจะเป็น to บวก verb ช่อง1โอเคนะ บางตัวก็จะเป็น verb ing ลอยๆยกตัวอย่างนะคะ น้องๆตามพี่ทันอยู่นะ ค่อยๆค่อยๆตามมานะคะ verb หลักนะคะตัวนี้นะคะ verb หลักเนาะเราจะดูเรื่อง agreement tense voice นะคะย้ำอีกทีว่า agreement tense voice จะดูกับ verb หลักนะคะส่วนสิ่งนี้เขาเรียกว่า verb ที่เป็นรองค่ะพอ verb ที่เป็นรองปุ๊บอะเราจะไม่เอา agreement tense voice มาดูแล้วนะคะเพราะว่านี่มันคือตัวรองค่ะตัวรองมันก็จะมีเกณฑ์ของมันนั่นก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น to บวก verb ช่อง1นะคะบางตัวค่ะจะใช้เป็น verb เติม ing ถามว่าหนูจะรู้ได้ยังไงอันนี้ต้องไปจำอย่างเช่น enjoy ค่ะสนุกอย่างเงี้ยค่ะเราจะเป็น enjoy playing ค่ะ นะคะอ่ะพี่ฝากไว้ด้วยว่าเฮ้ยมันจะเป็น enjoy playing ไม่ใช่ enjoy to play ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราน่าจะได้คุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ enjoy playing นะคะฝากไว้อ่ะหนึ่งตัวเลยที่ออกบ่อยๆเลยว่าเฮ้ยน้อง enjoy to play ไม่มีน้องต้อง enjoy playing นะคะอ่ะฝากนะคะ และนะคะมาถึงตัวพิเศษค่ะนะคะเหมือนไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วสั่งพิเศษนะคะนั่นก็คือ help make let ค่ะทุกคนคะ นะคะ ก็คือ verb รองอ่ะพี่ต้องตั้งขึ้นมาตัวนี้นะอ่ะ verb รองนะคะ1ก็คือจะใช้ verb ช่อง 1 แล้วมี to ด้วยอ่ะโทษที ใส่ to ก่อน to บวก verb 1นะคะ to บวก verb ช่องที่ 1 อันเนี้ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้หมดเลย นะคะ เราก็ verb เติม ing และตัวพิเศษค่ะคือ help make let ค่ะ help make let จำไว้เลยนะคะ พวกเนี้ยค่ะ จะบวก verb ช่อง 1 ไม่ผันไม่เติม ses ค่ะ พวกนี้เป็นตัวพิเศษค่ะโอ้นะคะ ไม่ใช่ตัวธรรมดาแน่นอนนะ help make let ดังนั้นเนี่ย มันจะเป็น verb ช่อง 1 รูปพื้นฐานไม่ผันไม่เติม ses พี่จะพูดอย่างนี้ สมมติพี่ใช้คำว่า make พี่บอกว่า make her cry เห็นปะ cry verb ช่องหนึ่งรูปพื้นฐาน ไม่ผันไม่เติม ses ถึงแม้ว่า her จะเป็นผู้หญิงคนเดียวก็ตาม เราจะไม่ทำอะไรกับคำว่า cry เลย กรณีพี่พูดว่าเป็นอดีตเออฉันทำเธอร้องไห้เมื่อวานนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่ผันตัวเนี้ยเข้าช่อง2ใช่ปะเป็นอดีตเนาะก็จะเป็น made ใช่ปะแต่ cry มันก็จะยังอยู่แบบเนี้ย เออ นะคะ ฝากไว้ด้วยนี่คือตัวที่มันเป็นรองค่ะ อันนี้พี่แบบพูดภาษาแบบให้มันฟังแล้วแบบง่ายแบบเป็นภาษาชาวบ้านสุดเลยนะ ไม่มีการใช้คำส่งคำศัพท์อะไรทั้งสิ้น น้องไม่ต้องแบบไปจำว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นชื่ออะไรชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้พี่เล่าเหมือนเล่าเป็น story ให้ฟังด้วยภาษาอัน ง่ายดายมากนะคะทุกคน นะคะ ทีนี้นะคะ ตามมาค่ะ let me go ค่ะ นี่ let me go ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ let me go เห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ย นะคะแล้วก็อ่ะถ้าอย่างเป็น help อย่างเงี้ย help him do อย่างเงี้ยช่วยเขาทำอะไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะก็จะเป็น do เห็นไหมตัวเนี้ยจะเป็นช่องหนึ่งรูปพื้นฐานไม่ผันไม่เติม ses นะคะ และนะคะ สิ่งที่น้องอาจจะต้องจำเกี่ยวกับ help นะคะ help สามารถใช้ to ได้ด้วยค่ะ เห็นไหมมีความพิเศษแล้วแบบ กลับไปใช้แบบนี้ก็ได้ด้วยนะ ประมาณนั้นนะคะ